ดินของธนาคารสปาคัสเซอร์ในย่านเบลเออร์เมืองเกลเซนเคียเซนที่คนร้ายแก๊งนี้ลงทุนใช้สว่านอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เจาะทะลุกำแพงคอนกรีตหนานะครับจากลานจอดรถที่อยู่ติดกันเข้าสู่ห้องเก็บตู้นิรภัยใต้ดินโดยอาศัยช่วงเวลาปฏิบัติการนะครับในช่วงวัน ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมที่เป็นช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับที่ธนาคารปิดทำการซึ่งแก๊งโจรกรรมกลุ่มนี้ก็แฝงตัวอยู่ภายในห้องนิรภัยแล้วก็ค่อยๆลงมืองัดแงะตู้นิรภัยนะครับที่อยู่ข้างในอย่างใจเย็นตู้นิรภัยกว่า สามพัน ตู้จากทั้งหมด สามพันสองร้อยห้าสิบ ตู้ก็ถูกงัดเปิดออกก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะขโมยทรัพย์สินที่มีทั้งเงินสดทองคำแท่งและเครื่องเพชรมูลค่าเบื้องต้นครับประเมินไว้ที่ สามสิบ ล้านยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทตำรวจระบุนะครับว่ามูลค่าความเสียหายที่แท้จริงอาจจะสูงถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรก็ได้เนื่องจากธนาคารยังไม่ทราบมูลค่าทรัพย์สินที่แท้จริงที่อยู่ในตู้นิรภัยของลูกค้าทั้งหมดสื่อเยอรมันก็รายงานข่าวนี้อย่างใหญ่โตนะครับเปรียบเทียบเหตุการณ์จารกรรมครั้งนี้ว่าเหมือนกับฉากในภาพยนตร์เรื่อง Ocean Eleven ที่เป็นหนังดังนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วที่มีจอร์จคลูนี่แบรดพิตต์แล้วก็แมตต์เดมอนนะครับร่วมแสดงในส่วนของแนวทางการสืบสวนตำรวจก็บอกว่าทางตำรวจได้ตรวจกล้องวงจรปิดแล้วก็สามารถจับภาพรถ Audi อาร์ เอส หก สีดำขับออกจากลานจอดรถในช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ผ่านมาภายในรถก็มีชายสวมหน้ากากหลายคนนะครับโดยรถคันดังกล่าวก็ใช้ป้ายทะเบียนที่ถูกขโมยมาจากเมืองฮันโนเวอร์ขณะที่ตำรวจกว่าจะทราบเรื่องนะครับก็ต้องรอให้มีสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ดังขึ้นในช่วงเช้ามืดวันจันทร์ซึ่งก็คาดว่าเกิดจากฝุ่นควันหรือว่าความร้อนจากการเจาะกำแพงแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุคนร้ายก็หลบหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินจำนวนหลายสิบล้านยูโรแล้วขณะนี้ผู้ได้รับผลกระทบกว่า สองพันเจ็ดร้อย คนนะครับก็ไปรวมตัวกันที่ด้านหน้าของธนาคารด้วยความโกรธแค้นและก็ความสิ้นหวังนะครับเนื่องจากว่าทรัพย์สินที่พวกเขาเก็บเอาไว้ในธนาคารแห่งนี้ก็เป็นเงินออมนะครับที่พวกเขาทำงานเก็บสะสมมาทั้งชีวิตขณะที่ทางตำรวจก็ยอมรับนะครับว่าคนร้ายกลุ่มนี้มีความเป็นมืออาชีพสูงมากมีการวางแผนล่วงหน้าแล้วก็อาจจะมีคนในนะครับหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ด้านโครงสร้างอาคารคอยให้ข้อมูลแล้วก็ร่วมวางแผนด้วยครับ